ฉันอยากได้ตัวสีชมพู ฉันต้องดูก่อน ฉันต้องดูก่อน
ว่าของเฌอแตมมาลูก
เอาเลย
มาจ้ะ หนูจะดูการ์ด
อ่ะ นางนี่ นางแกะเลย นางแกะ
เอาเลย เออ
เอาแล้วนะ
ไม่ ก็ของเฌอแตม ทำไมไม่ให้เฌอแตมแกะ
เออ แกะ เออ
ออกละ
เออ
แกะตรงนี้ แกะตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แกะตรงนี้ ขึ้น อ่ะ ตรงนี้
มันเป็น
เอาเบาๆ
เนี่ย มันแบบแล้วสักเทื่อจะกินนะ
ไม่ใช่ อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ก็จะ
เอาแล้ว
เดี๋ยว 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 ขอดูการ์ดก่อน เดี๋ยว อย่าเพิ่งแกะนะ โอเค
อย่าเพิ่งแกะนะ
อะไร
สีม่วง ไม่ใช่ซีเคร็ต
สีม่วง โอ้ย ไม่ได้สีชมพูเลย มีรอยฉีก
สีชมพูนะ อันน้าบุ๋มกับป้าส้มได้ไปเห็นแล้ว
อ๋อ
นี่ใครล่ะ ของพี่ เย้
หอมไหม หอมไหม
เอาแล้ว ดู ชูหน่อย ชูหน่อย
น้องหอมกัน น้องดมหอม
หอมไหม หอมไหม นี่
เดี๋ยวขอดูของ
กัน น้องดมหอมกัน ดมหอมกัน ดมหอมกัน อ่ะ มาแล้ว
อ๋อ เออ เอ้ย ไหน ใครได้อะไร ชูหน่อย โอ้ สีม่วงกับสี
มันขยับตาได้ไหม
ไหน ดูหน่อย ดูหน่อย ดูใกล้ๆ หน่อย ของใครนะ
ขยับตาได้ไหม
อ๋อ นี่ของเฌอแตม นี่ของ
เยมโน
เยมโน อ่ะ ชูหน่อย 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 นี่ อ่ะ ถ่ายหน่อย ถ่ายรูปหน่อย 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 หนึ่ง สอง มองกล้องเลย มองกล้องด้วย อ่ะ หนึ่ง สอง
กลิ่นหอมนะ ลอง
ได้แล้ว
เหมือนองุ่นไหม